เอาไปกันใหญ่แล้ว เอาก้อนหินมาปลูกกล้วยไม้เนี่ยนะ มันจะดีเหรอเนี่ย ไปดูวิธีการปลูกกัน ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชลก็ เปิดพื้นที่นะครับให้กับแฟนๆนะครับได้ส่งผลงานการใช้ D Root มาโชว์กันนะครับ ก็รายแรกครับเป็นคุณเอครับเขาบอกว่า เขาได้นำเอาผลิตภัณฑ์ D Root นะของมิสเตอร์ชลนะครับไปทดลองกับการตอนกิ่งใบกระท่อมนะต้นกระท่อม ปรากฏว่าผลออกมา รากออกดีเหลือเกินนะฮะมิสเตอร์ชลก็สงสัยนะครับ แล้วก็เลยสอบถามเพราะตัวเองนี่ก็ไม่เคยไปใช้กับต้นกระท่อมเหมือนกันนะครับ ก็เลยสอบถามไปว่ามีวิธีและขั้นตอนมาแบ่งปันแชร์กับเพื่อนๆในช่องมิสเตอร์ชล Channel หรือไม่นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ นำมาแบ่งปันก็เป็นบทสนทนานะครับทางไลน์นะครับ คุณเอ๋แกก็ได้กรุณาแบ่งปันวิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรกก็หั่นกิ่งทิ้งไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยมาห่อมะพร้าวทีหลัง มะพร้าวก็แช่ด้วย D Root ไว้ก่อน แล้วบีบออก เอามาพอดีพอดีไม่แฉะมากนะ แล้วก็นำมาตอน ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเลยค่ะ พอมาดูอีกทีรากก็เยอะเลยนะ ขอบคุณมากค่ะที่ร่วมกัน แชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ D Root กับต้นกระท่อมสำหรับแฟนๆท่านใดอยากจะนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้นะก็ มิสเตอร์ชลก็เรียกว่าเป็นสื่อกลางนะนำเรื่องราวดีๆของแฟนๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนรายต่อไปนะครับ เป็นคุณพี่หงนะครับ แกก็ ดีใจนะครับที่กล้วยไม้ของแกเนี่ยออกรากนะน่าชื่นใจจริงๆ แกก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูกัน เป็นการใช้ D Root แบบ 2x นะครับ ซึ่ง ก็ได้รากตาม ที่เห็นนี้นะครับ พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่า พี่เขาเนี่ยใช้ไปแค่ 2 ครั้งนะครับ ระยะเวลาก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณ 7 วันนะครับ ก็มีรากมีหน่อใหม่มาก รากนี่งามเลยครับ ก็ขอขอบคุณคุณพี่หงนะครับ ที่ส่งรูปนี้มาให้แฟนๆช่องมิสเตอร์ชลได้ ชมกันก็ขอบคุณจริงๆ ครับเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นของคุณพี่แต่นะครับ จังหวัด พิจิตรนะครับ ซึ่งก็ เป็นอะไรที่ เป็นแฟนๆขาประจำของช่องมิสเตอร์ชลมาตั้งแต่มิสเตอร์ชลเริ่มทำคลิปใหม่ๆ หลังจากที่ซื้อกล้วยไม้เป็นรอบล่าสุดนี้ครับ ก็นำไปปลูกด้วยถ่าน คุณพี่แกก็เรียกว่า อินเทรนด์จริงๆนะครับ ว่าดูคลิปมิสเตอร์ชลที่ปลูกกล้วยไม้ด้วยถ่านนะครับ พี่แกก็ทำตามเลียนแบบทันทีได้ผลประการใด ก็ช่วยแจ้งให้แฟนๆนะฮะได้รับชมกันในภายภาคหน้าก็แล้วกัน แต่ว่าดูพี่แกตั้งใจนะปลูกเลี้ยงด้วยถ่าน เอาจริงๆจังๆเลย ก็สำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้นะครับมิสเตอร์ชลก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ก็คือว่า คุณพี่แต่เนี่ยครับแกก็ได้ ไปทดลองนะครับ ปลูกกล้วยไม้ด้วย หินอ้าว ก็มิสเตอร์ชลก็เห็นว่ามันแปลกดีนะครับ แล้วพี่เขาก็ปลูกเห็นไหมครับ รากออกดีซะเหลือเกินนะครับ ก็เลยนำวิธีการปลูกกล้วยไม้ด้วยหินมาแบ่งปันกันในช่องมิสเตอร์ชล ก็สำหรับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ที่แฟนๆได้นำมาเสนอนะวันนี้ก็ เล่าเรื่องนะครับ โดยคุณพี่แต่นะครับ ส่งภาพส่งวิดีโอการปลูกเลี้ยงมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ มิสเตอร์ชลพอเห็นเรื่องราวแบบนี้จากแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลนี่ถึงกับอึ้งหา อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ <laughs> ประมาณนั้น ปลูกกล้วยไม้แคทริยาด้วยหิน <laughs> เป็นไปได้นะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปชมการสาธิตการปลูกกล้วยไม้แคทริยาด้วยหินของคุณพี่แต่แก ที่สำคัญหินของแกนี่คือหินจริงๆเลยนะครับ ก้อนหินเราดีๆนี่แหละไปดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่แตรนะครับ ซึ่งได้กรุณาถ่ายทำวิดีโอ แล้วก็นำเรื่องราวดีๆ ในเรื่องของการปลูกแคทริยาด้วยหินแล้วได้ผลตามภาพเนี่ยนะฮะ มาแชร์มาแบ่งปันกันก็ ขั้นตอนก็เป็นแบบนี้นะครับ มีหินนะครับถ่านแล้วก็มีโฟม แล้วก็เจ้าแคทริยาที่เราจะต้องการปลูกนะวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะปลูกเราก็ใช้กระถางนะพลาสติกนะครับ พี่เขาก็นำโฟมนะครับมาวางเรียงกันไว้ที่ก้นกระถาง อันนี้เหตุผลก็น่าจะต้องการให้ มันโปร่งๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็ใช้ เจ้าแคทริยาที่ซื้อไปจากร้านค้านะฮะต้นลักเนี่ย นำมาวางไว้ตรงกลาง แล้วหลังจากนั้นก็ใช้หินนี่แหละครับ ค่อยๆวาง แทรกบริเวณขอบกระถางด้านนอกยัดอัดเข้าไปนะครับให้มันเต็มนะ ซึ่ง ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ไม่ค่อยจะพบเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะหินเนี่ย ก็ไม่ใช่หินภูเขาไฟนะครับ น่าจะเป็นหินที่มาจากการทุบตึกก่อสร้างเท่าที่มิตรชนดูนะ มันก็เรียกว่าเป็นไอเดียแปลกๆที่พี่เขาเนี่ย มักจะคิดสร้างสรรค์นะปลูกเลี้ยง แล้วก็ส่งภาพส่งวิธีการมาให้มิตรชนดู ซึ่ง ก็ได้ผลดีนะครับเห็นพี่เขาบอกว่าสุดยอดวิธีการเนี้ยถือว่า เป็นอะไรที่แคทริยาเขาชอบนะก็สำหรับท่านใดนะครับที่ เห็นวิธีการแบบนี้แล้วอยากจะไปเลียนแบบพี่แต่ก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับเนี่ยเขาก็ยัดหินเอาไว้แต่ข้อดีข้อเสียของมันนะพี่แต่แกก็บอกว่า มันเลี้ยงได้ผลดีนะครับแต่ว่าข้อเสียคือ เวลาเราไปแขวนเนี่ยมันจะหนักนะก็ไม่ว่ากันขอให้กล้วยไม้งามเถอะจะแขวนนะนั่นสำหรับในทัศนะของมิตรชนนะหลังจากนั้นพี่เขาก็ใช้ถ่านวางด้านบนแบบนี้เรียง โอ้โห เป็นไง แฟนๆช่องมิตรชล หนาวเห็นแล้วอึ้งนะก็ เดี๋ยว วันหน้านะจะติดตาม นำภาพสวยๆนะที่พี่แต่เขาเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยมาแบ่งมาปันมาโชว์กันอีกนะสำหรับวันนี้ ในขั้นตอนต่างๆที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็สาธิตโดยพี่แต่เองเลยนะได้แล้วหนึ่งกระถาง <laughs> เป็นไง ไอเดียบรรเจิดนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่นี่ก็เป็น ของที่ มีแต่เขาทำไว้ล็อตก่อนๆโอ้โหดูรากเขาเป็นไง งามดีเหลือเกินนี่สาธิตให้ดูแล้วก็มีผลของเดิมๆด้วยเห็นไหมครับ ที่สำคัญ ไม่มีการแฉะไม่มีการเน่าเป็นวิธีการที่พี่แต่แก คิดค้นขึ้นมาเองอ่ะใครจะลอกจะเลียนแบบก็ได้ตามสบายเลยนะครับ นอกจากคุณพี่แกจะสาธิตวิธีการปลูกเลี้ยงให้ดูแล้วนะครับพี่แกก็ยังมีผล ให้ดูอีกนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับที่แกทดลองแล้วก็เรียกว่าได้ผลแล้วถึงนำมาแบ่งปันไม่ได้มั่วนะครับดูเป็นไงรากนี่งามพี่เขาก็กระซิบมาว่าไอ้ที่รากมันงามเนี่ยแบบเนี้ยก็เพราะว่าที่สำคัญใช้อาหารกล้วยไม้กับ D Root ของมิสเตอร์ชลนี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดไอเดียบรรเจิดแหละครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่นะทั้ง3ท่านนะที่ร่วมแชร์ประสบการณ์ในช่อง มิสเตอร์ชล Channel นะครับ ก็เรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับ หากใครมีเทคนิควิธีการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ที่ไม่เหมือนใครหรือแปลกแหวกแนวนะหรือว่าไอเดียธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาก็นำมาร่วมกันแบ่งปันในช่องได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นชุมชนคนรักกล้วยไม้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจากกันอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ EP หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีก สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ